วันนี้ก็จะมาพูดถึงสมผุดในฝ่ามือนะ สมผุดในฝ่ามือเนี่ยมันก็จะเป็นจุดสีที่เกิดขึ้นในฝ่ามือ นะคือเป็นจุด ก็คือมีจุดแดงกับจุดดำ นะมันก็จะเป็นไฝแดงมั่ง ไฝดำมั่ง นะเป็นขี้แมงวันมั่งนะฮะ เป็นรอยไหม้เป็นเหมือนรอยดำๆนะฮะบางทีเกิดขึ้นเป็นสมผุดจริงๆก็คือจะเป็นแบบ สมผุดแดงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้น เป็นสีแดงบ้างบางทีก็ชมพู นะก็มักจะฝังอยู่ภายใต้ผิวฝ่ามือนะฮะ มักส่วนมากสมผุดแดงเนี่ยจะมีขนาดเล็กเท่ารูเข็มเท่าเข็ม นะโดยมากบางครั้งก็เล็กจนมองไม่ค่อยเห็นเลย อย่างเช่นเวลาคนมาดูอ่ะอย่างผมเคยมีสมผุดแดงเกิดขึ้นในฝ่ามือ มันเกิดขึ้นเป็นเส้นเป็นเล็กนะแล้วอยู่ภายใต้ ผิวฝ่ามือ นะผมก็พยายามเอากล้องดิจิตอลถ่ายนะ เอากล้องดิจิตอลถ่ายไม่กล้องมือถือนะ กล้องมันก็น่าคุณภาพดีกว่า แต่ถ่ายไม่เห็นถ่ายไม่ติด ถ่ายกลางแดดแล้วถ่ายยังไงแล้วมันไม่ขึ้นให้เลย แต่ว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็น แต่เวลาถ่ายรูปมาไม่เห็น นะมันก็จะมักจะเป็นแบบนี้สมผุดแดงก็คือมักจะถ่ายรูปมาแล้วเขาจะบอกว่าตรงเนี้ยสมผุดแดงถ่ายมาไม่เห็นเพราะเป็นมันก็จะเป็นแบบนี้นะบางทีก็เห็น บางทีมีขนาดชัดมากก็เห็นมันก็จะเป็นสีแดงบ้างสีชมพูบ้าง นะมันก็จะเกิดขึ้นอยู่เราบางทีก็7วันบางทีก็3วันแล้วก็หายไป บางทีก็อยู่นานเป็นปีก็มี อย่างผมก็เคยมีสมผุดแดงเกิดขึ้นในมือหลายครั้งนะ เกิดขึ้นเป็นจุดแดงๆหลายครั้งบางทีเคยเกิดขึ้นอยู่เป็นปี นะเกิดขึ้นบนเนินเสาแล้วก็ได้โชคลาภมานะแต่โชคลาภผมเป็นวาสนาเนินจันทร์มันก็เลยได้จากผู้อื่น เอามาให้ไม่ได้ประกอบกิจการงานหากินอะไรมีคนเอามามอบให้ ตอนที่มีเกิดขึ้นได้ลาภสัตว์สองเท้าอ่ะ ยกตัวอย่างของผม นะ สมผุดแดงก็เป็นประมาณนี้นะโดยส่วนมากก็ ให้โชคให้ลาภ สมผุดดำก็เป็นรอยจุดดำที่เกิดขึ้นในฝ่ามือนะก็เขาก็จะเรียกว่าไฝดำบ้างบางทีก็เป็นขี้แมงวันแต่จะมีจุดสีดำบางทีก็น้ำตาล แล้วแต่เลยนะบางทีมันก็เป็นสีดำแหละพอนานๆไปมันก็เริ่มเป็นน้ำตาลก็คือหมายถึงว่าตอนแรกมันอยู่เป็นสีดำแล้วพอมันอาการมันดีขึ้น มันก็เริ่มสีมันก็เริ่มจางลงบางคนก็เป็นสีน้ำตาลก่อนแล้วค่อยขยายเป็นดำก็มีนะแล้วก็บางครั้งก็เกิดขึ้นเป็นจุดดำอยู่ใต้ผิวมือด้วยก็คืออยู่เข้าไปในฝังอยู่ใน ผิวมือก็คืออยู่ในลึกๆไม่อยู่ บนฝ่ามือโดยมากไฝดำ แล้วก็ขี้แมงวันส่วนมากจะอยู่ บนพื้นผิวภายนอกแต่ถ้าเป็นสมผุดดำจริงๆเลยก็จะเป็นจุดที่ฝังอยู่ข้างใน ส่วนมากสมผุดดำก็เกิดขึ้นแล้วก็หายไปแต่พวกไฝแดงไฝดำมักจะอยู่นานนะฮะอยู่เป็นปีอยู่เป็น10 ปีเลยอย่างผมก็มีไฝดำอยู่ในฝ่ามือผมเกิดขึ้นบนเนินศุกร์ เห็นมาตั้งแต่อายุ15 16ทุกวันนี้ก็เลิก ก็จางไปนะมันก็เป็นจุดดำๆอยู่ แต่มันยังมาหายไม่สนิท นะก็คือเป็น10 ปีอ่ะ ก็คือมันจะอยู่เป็น10 ปีค่อยจางไปเราก็มีรอยดำๆยังเห็นอยู่ยังเห็นร่องรอยอยู่ นะ โดยความคิดส่วนตัวผมไม่ดูสมผุดนะเพราะว่าผม ตั้งชื่อว่าเป็นหมอดูดูลายมือนะผมบางคนก็ถามลายมือถามว่าเป็นแผลแล้วเป็นไงบ้างเป็นแผลรูปนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ย ไฝดงไฝดำอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้ตอบ แล้วก็คือด้วยเหตุผลว่ามันไม่ค่อยเห็นผลอะไรผมทำคลิปเนี้ยขึ้นมาเพื่อตอบคำถามเหล่านี้ก็คือใครมาถามคำถามพวกเนี้ยผมก็จะเอาคลิปเนี้ย ส่งให้เขาเป็นคำตอบนะเพราะว่าขี้เกียจตอบเพราะว่าจะมีคนถามคำถามเกี่ยวกับไฝแดงไฝดำมากเลย ในการดูลายมือในชีวิตที่เป็นหมอดูลายมือเนี่ยจะมีคนถามว่าเนี่ยจุดแดงจุดดำงี้อาจารย์เป็นยังไงอะไรเงี้ยถามมาเป็นร้อยคนแล้ว นะ ก็จะทำคลิปเนี้ยตอบ นะ สมผุดแดงกับสมผุดดำนะสมผุดแดงมักจะให้ผลดีหรือให้โชคลาภ นะ อยู่ในฝ่ามือในเนิน ไหนๆในเนินนั้นๆก็จะให้โชคลาภ หรือให้ผลดีไปนะแต่ต้องเราก็ต้องไปอ่านว่าอยู่เนินไหนนะฮะเราก็มาดูเนินได้ถ้าเนินเสาร์ก็เรื่องการงานการเงินเนินอาทิตย์ก็เรื่องชื่อเสียงการลงทุนการเสี่ยงโชคอะไรเงี้ย นะ สมผุดดำให้ผลไปในทางเสียนะในทางที่ไม่ดีไปอยู่เนินไหนๆก็ตามก็ให้ผลเสียหมดโดยสมผุดดำหรือว่า ไฝดำหรือว่า ขี้แมงวันส่วนมากเวลาไปดูลายมือบางท่านอาจารย์ก็แนะนำให้ไปเอาออกให้ไปจี้เลเซอร์ออกมั่งเพราะเขาเห็นว่ามันไม่ดีเลยอะไรเงี้ย นะบางสำนักก็บอกว่าไม่ต้องเอาไปออกไม่มีผลอะไรอย่างถ้าเป็นสำนักผม ก็ไม่ได้ไปแนะนำให้เอาออกเพราะผมก็ไม่รู้ผลของมันแน่นอน นะสมผุด แดงกับสมผุดดำเนี่ย หรือน้ำตาลเนี่ยห้ามเกิดทับเส้นในลายมือนะฮะถ้าเกิดทับเส้นไหนๆก็ทำให้เส้นนั้นเสียไม่ว่าจะเป็นไฝแดงหรือไฝดำก็ตามหากสมผุดแดงสมผุดดำทับเส้นชีวิตก็ไม่ดีให้ไปดูว่าเกิดทับเส้นอะไร นะ สรุปการอ่านสมผุดแดงสมผุดดำอ่ะมันคือง่ายๆคืออ่านผสมเส้นในเนินนะฮะแล้วก็ผสมกับ ผสมความหมายของเนินนะฮะแล้วก็ผสมกับเส้น ที่ไปทับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ มันก็น่าจะจำได้ง่าย นะเพราะว่าเรื่องไฝแดงไฝดำสมผุดแดงสมผุดดำเนี่ย ผม ผมเคยได้องค์ความรู้มาจากหนังสือคมชัดลึกอะ สมัยก่อนผมก็ดูลายมือผมอ่านหนังสือนะผมไม่ใช่ว่าเป็นหมอดูโดยฟุกๆโดยจับฉลากมานะ คือผมเคยอ่านหนังสือของคมชัดลึกตอนนั้นผมก็บ้าลายมืออ่ะ คือมันก็จะเป็นฉบับวันเสาร์อาทิตย์ นะ ก็คืออาจารย์เบญจเขาเขียนเขาจะเขียนคอลัมน์อยู่เกี่ยวกับไฝดำไฝแดงอ่ะไม่ขึ้นเนินอังคารสูงมั่งเนินอะไรเงี้ย ผมก็อ่านไม่ใช่แค่อ่านนะ ผมตัดมาเลยนะเป็นหนังสือพิมพ์ญาติผมก็ไปอ่านวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปอ่านเนี่ย ผมก็ตัด ไอ้ที่ลายมือมาแปะไว้ <laughs> มาแปะเป็นสมุดไว้แปะไว้หมดเลยฮะตอนหลังๆมาผมก็ศึกษาเองอะไรก็มีองค์ความรู้ขึ้นมาสูงกว่า ที่เขียนไว้ในหนังสือพิมพ์ของคมชัดลึกที่อาจารย์เบญจเขียนอ่ะไอ้เรื่องไฟแดงไฟดำเนี่ยผมรู้มากๆแล้ว เนี่ยรู้จากเขาอะนะ จากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกเนี่ย อ่ะก็อันนี้นอกเรื่องนะอันนี้ก็เนิน นะไฝแดง กับดำเนี่ยนะฮะมันไฝแดงเนี่ยให้ผลดีดำเนี่ยให้ผลร้ายนะมันก็จะมีดำดำเนี่ยมันก็ให้ผลเสียหมดเลยแต่ว่าถ้ามันดำดำจนสนิทดำเข้มเนี่ยยิ่งให้ผลร้ายมากแต่ถ้ามันแบบน้ำตาลน้ำตาลผลเสียมันก็ จะน้อยลงหน่อยเนี่ยถ้ามันจางๆแต่ถ้ายิ่งดำยิ่งเข้มยิ่งเสียมาก นะ ยิ่งเป็นจุดดำแล้วก็อยู่ภายใต้ผิวหนังเลยยิ่งเสียมากยิ่งเสียรุนแรงนะ อันนี้ก็สมกุฎแดงส่วนมากให้ผลดีนะวงเล็บห้ามทับเส้นนะฮะถ้าเกิดขึ้นบนนิ้วชี้นะเรื่องการงานก็ดีฮะมีอำนาจได้เลื่อนตำแหน่งนะมีผู้คนรับถือนะฮะถ้าไฝแดงไปเกิดขึ้นตรงนิ้วชี้นะ นิ้วชี้หรือเนินพฤหัส นะถ้าไฝแดงหรือสมผุดแดงเนี่ยไปเกิดขึ้นบนเนินเสา นะก็ทำให้การเงินดีถ้าขยายตัวตั้งตัวได้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภการ หรือว่าตำแหน่งการงานเลื่อนขึ้นไป นะหรือตั้งตัวหรือสร้างฐานะขึ้นมาได้ในระยะเวลาที่มีไฟแดงขึ้นให้อยู่หรือมีโชคมีลาภขึ้นมาก็ได้ถูกหวยก็ได้มีคนให้ก็ได้แล้วแต่เราจะอ่าน นะแล้วแต่เส้นวาสนาที่เป็น นะ ไปไฟแดงหรือสมผุดแดงไปอยู่ตรงนิ้วนางนะให้ชื่อเสียงให้การเงินการทองมีโชคมีลาภอาจจะถูกหวยรวยบัวช่วงนั้นนะฮะ ก็นั่นไปนะไปอยู่นิ้วก้อยทำให้การติดต่อ สื่อสารดีขึ้นนะฮะต่อรองสำเร็จนะถ้าเป็นเรื่องการสัมภาษณ์งานการศึกษาหรือการต่อรองธุรกิจก็ได้ผลดีนะการสอบเข้าเรียน การสอบแข่งขัน นะหรือการประมูล สินค้าหรือการเข้าประมูลเพื่อที่จะทำธุรกิจอะไรเงี้ย ก็ได้รับผลดีนะฮะ ไปอยู่เนินอังคารต่ำนะฮะได้รับการได้มีชัยชนะในการต่อสู้แข่งขันนะด้านกำลังด้านอำนาจจะเป็นด้านทหาร จะไปเป็นหน่วยซิล หรือว่าเป็นการต่อสู้โดยพละกำลัง หรือใช้อำนาจหรือว่าทางการทหารอะไรเนี่ยได้ผลดี นะการวางแผนได้ผลดี นะฝ่ายแดงหรือสมผุดแดงไปอยู่เนินอังคารสูงก็ได้รับผลดีจากการต่อสู้แข่งขันด้านการวางแผนด้านการใช้สติปัญญาชิงไหวชิงพริบ นะ สมัยก่อนนะฮะผมเคยอ่านหนังสือพิมพ์อย่างที่พูดมานะที่ลงคอลัมน์ในมือเขาบอกว่าถ้าดูลายมือคนไหนจะได้เป็นนายก กรุงเทพเฮ้ยเป็นผู้ว่ากรุงเทพให้ดูผู้ว่ามือในมือผู้ว่าใครมี ไฝแดงเนินอังคารสูงได้เป็นแล้วใครจะได้นั่งจับลายมือนายกคนที่เข้าแข่งขันดูล่ะใครสมมุติว่าดูนักบอลคนไหนมีไฝแดงเนินอังคารสูงจับไปอยู่กองหน้าได้เตะเข้าลูก ได้เตะบอลเข้าโกแน่เลยอะไรเงี้ยเขาก็ดูเพราะมันเกี่ยวชัยชนะแต่ความจริงเราจะไอ้ไฝแดงมันจะเกิดขึ้นในระยะเวลานั้นหรือเปล่า ในช่วงเวลาที่มีการแข่งขันหรือเปล่าจะได้จับมาไว้กองหน้าหมดอะไรเงี้ย นะ เนินครอบครัวนะไฝแดงหรือสมผุดแดงไปอยู่เนินครอบครัวทำให้ความรักดีนะแจ่มใสรักกันดีนะฮะมีความสุขในเรื่องคนรัก ได้คู่ครองดีหรือตอนนั้นรักกันดีได้เจอแฟนดีนะฮะ มาอยู่เนินจันทร์ทำให้ได้รับการช่วยเหลือนะมี คนคอยให้การอุปถัมภ์นะฮะมีคนดันให้นะมีชื่อเสียงมาอยู่เนินหลักฐานก็ทำให้สร้างเนื้อสร้างตัวมีหลักมีฐานขึ้นมีโชคลาภนะฮะ นะ ก็สมผุดแดงให้ผลดีหมดเลยนะแต่ห้ามทับเส้นนะฮะ ทับเส้นแล้วเสีย นะสมผุดดำนะฮะก็คือรอยดำนะฮะจะเป็นขี้แมงวันก็ได้จะเป็นไฝดำก็ได้จะมีสีดำหรือสีน้ำตาลก็ได้แต่สีดำยิ่งดำเข้มยิ่งให้ผลไม่ค่อยดีเลยยิ่งผลเสียมากแต่น้ำตาลหรือสีจางๆออกมาก็ มันก็ให้ผลเสียเหมือนกันแต่มันก็จะเสียน้อยกว่า นะมันก็ความ ขึ้นอยู่กับความเข้มไปอยู่เนินไหนๆไม่ดีเลยนะฮะ ไปดูหมอดูที่ไหนก็แนะนำให้จี้ออกนะฮะยิ่งทับเส้นยิ่งให้ผลเสียมากนะมากยิ่งกว่าไฝแดงหรือสมผุดแดงทับเส้นซะอีกสมผุดแดงทับเส้นก็ให้ผลเสียแต่ว่าเสียน้อยกว่าดำนะฮะ ถ้าอยู่บนเนินพฤหัสบดีการงานไม่ก้าวหน้าฮะโดนเล่นงานจากนายจ้างไม่ได้รับการยอมรับ นะ อยู่บนเนินเสาร์ให้เสียเงินเสียทองการเงินล้มละลายมีอาจจะมีปัญหามีทุกข์นะฮะ ยิ่งเป็นเนินเสาร์ยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่นะเนินอาทิตย์ทำให้เสียเงินเสียทองนะฮะถูกโกงนะฮะหรือเล่นพนันเสียโชคลาภเสียลาภนะไม่มีโชคอยู่บนเนินพุธ นะหรือนิ้วก้อยนะฮะทำให้ ธุรกิจติดต่อล้มเหลวผิดสัญญาหรือการเรียนการสอบแข่งขันไม่ผ่านนะหรือการประมูลการ ประมูล หรือการ ทำสัญญากันไม่ได้เป็นผลนะฮะบางทีก็ถูกโกง นะฮะ ถูกเบี้ยว นะเนินอังคารต่ำทำให้ตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะฮะเป็นเบี้ยล่างของผู้ที่มีอำนาจสูงกว่า นะอย่างเช่น เราก็โดนคนที่มีอำนาจนะกลั่นแกล้งทางกฎหมายอภินิหารทางกฎหมายคนเราทำปุ๊บผิดแต่คนอื่นไม่ผิดอะไรเงี้ยเป็นเบี้ยล่างของผู้มีอำนาจหรือถูกอำนาจ ถูกผู้มีอำนาจแกล้งเอา นะถ้าอยู่บนเนิน อังคารสูงทำให้แพ้ได้รับการต่อ ไม่รับผลดีจากการต่อสู้แข่งขันแพ้ ไม่ว่า แพ้ด้วยปัญญานะฮะด้วยฝ่ายหนึ่งมีอำนาจสูงกว่าทางด้านสติปัญญา และด้านทุนทรัพย์ด้วย นะ ก็อยู่อังคารสูงก็ทำให้ มีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลก็จะเป็นฝ่ายแพ้ทันทีนะในระยะเวลาถ้าเรามาดูสมมุติว่ามันเป็นเรื่องทายจรใช่ป่ะสมมุติว่ามีไฝดำอยู่เนินอังคารสูง นะเขาบอกว่าจะไปขึ้นศาล คดีจะชนะหรือแพ้แล้วก็ตอบว่าแพ้ เพราะมันบอกว่าทำให้แพ้ไง สมมุตินะ แล้วก็มาดูว่าเป็นโจทก์หรือจำเลยอะไรเงี้ย ถ้าเป็นจำเลยโอกาสก็แพ้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยยิ่งทำผิดเองยิ่งแพ้เข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยอยู่เนินศุกร์ทำให้ครอบครัวมีปัญหาไม่ราบเรียบนะทำให้ครอบครัวมีปัญหาพ่อแม่แยกทางกันเพราะครอบครัวยากจนครอบครัวมีปัญหาความรักไม่ลงตัวอยู่เนินจันทร์ทำให้ไม่รับการช่วยเหลือขาดทุนอุปถัมภ์ นะมีเนินอังคารนะทำให้ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ไปอยู่ที่ราบอังคาร นะไปอยู่เนินถ้าไปอยู่ที่ราบอังคาร นะสมผุดแดงกับสมผุดแดงกับดำนะ ไม่ว่าสีน้ำตาลหรือสีไม่ไหม้เนี่ยทับเส้นในลายมือหากทับเส้นนั้นก็จะทำให้เส้นนั้นเสียไม่ว่าจะเป็นไฝแดงหรือไฝดำ ก็ตามแต่หากว่าสมผุดดำจะเสียหายรุนแรงมากกว่าแดงนะแล้วจุดสมผุดดำเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความเข้มด้วยถ้ามันเป็นน้ำตาลความเสียหายมันก็จะน้อยหน่อยแต่ถ้ายิ่งเข้มยิ่งดำยิ่งเป็นสีดำมากก็ยิ่งรุนแรงมากนะมันก็เสียเหมือนกันแต่ว่าถ้ามันยิ่งสีดำ ยิ่งมีความชัดของความเข้มของสีดำมากเท่าไหร่ก็ยิ่ง ให้ผลรุนแรงมากบางทีมันไปทับเส้นชีวิตเนี่ยทับสีน้ำตาลเนี่ยแค่ป่วย แค่ป่วยกระท่อนกระแท่นพังงาบพังงาบ เนี่ยแต่ถ้าเป็นสีดำเข้มๆไปทับเนี่ย ดำสนิทเลยอ่ะเอาให้เดี้ยงเลย <laughs> ทำให้ไม่แค่สุขภาพดีทำให้ตายไปเลยอะไรเงี้ยสมมุตินะเวลาทับเส้นเราก็มาดูเราก็เอาก็บรรทับเส้นชีวิตเนี่ย ทับเส้นชีวิต นะ ถ้าทับเส้นสมองก็ทำให้ความคิดไม่ดีนะปวดหัวไปเลยบางทีก็มีเนื้องอกในสมองบางทีก็ต้องผ่าตัดในสมองไปเลยอะไรเงี้ย นะทับเส้นหัวใจทำให้ใจคอไม่ดีความรักไม่ดีเป็นโรคหัวใจนะเห็นตำราหนึ่งเขาเขียนว่าทับเส้นหัวใจเป็นโรคหลับไหลตาย นะเห็นญาติผมหลับไหลตายไปคนหนึ่งนะไม่รู้ว่าทับหรือเปล่า นะ ทับเส้นหัวใจเขาบอกว่า ทำให้ตายกระทันหันหรือเขาเรียกว่า หลับไหลอะ หรือไหลตายนะฮะ ญาติผมก็มีผมเพิ่งดูผมมีเส้น สีดำทับเส้นหัวใจไม่รู้เขาจะผมต้องทายว่าเขา ไหลตายนะ อันนี้ เส้นทับเส้นว่าหนาทำให้การเงินการหาการเงินหรือธุรกิจมีปัญหามีชื่อ มีเหตุเสียหายทางเงินทองมีอุบัติเหตุทางการเงิน นะถ้าสมผุดดำไปทับเส้นสมผุดแดงแต่สมผุดแดงเราจะทับเส้นให้ผลเสียหมดแต่แดงเนี่ยเสียนิดหน่อยเสียไม่เยอะ แต่น้ำตาลก็เสียเยอะ ดำนี่เสียรุนแรงเลยนะฮะ ถ้าทับเส้นพุทธทำให้การค้าการติดต่อเจรจาถูกเบี้ยวนะมีปัญหา นะ อาจจะ สอบไม่ผ่านก็ได้นะทับเส้นพฤหัสบดีทำให้ความน่าเชื่อถือหรือบารมีหรือความเป็นหัวหน้า มีปัญหาทำให้ตกกับเก้าอี้ถูกกลั่นแกล้งนะฮะ อันเนี้ยทับเส้นในลายมือเนี่ยเราก็มาดูว่าเส้นอะไรอันเนี้ยยกตัวอย่างคร่าวๆนะ ก็จบประมาณเนี้ยมันมีแค่ประมาณความหมายของมันประมาณนี้เองนะ4แผ่นนี้เอง5แผ่นนี้เองนะความหมายของสมผุด ไม่ว่าดำหรือแดงนะฮะ ก็เอาไปดูกัน นะอันนี้สอนแบบรวบรัดแล้วนะ อธิบายแบบรวบรัดแล้ว โอเค